เปิดคำพูดอุ๊งอิ๊ง ชินวัตร เห็นชัดประเทศไทยไปในทิศทางไหน ก่อนลั่น ให้รอดูวันทักษิณกลับไทย มีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกเยอะ อิ๊งขอให้รอดูวันทักษิณกลับไทยครั้งหน้า บอกยังมีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกเยอะ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม นางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีโพสต์รูปผ่านอินสตาแกรม กรณีพาลูกชายลูกสาวไปฉีดวัคซีน เพื่อเตรียมตัวจะพาเดินทางไปหาทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่ ว่านั่นสินะ จะเดินทางในเร็วๆนี้ เมื่อถามว่ารู้สึกตื่นเต้นหรือไม่ที่จะพาลูกชายไปเจอคุณตา นางสาวแพทองธารกล่าวว่ายังมีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกเยอะ ขอให้รอดู ถามว่าแล้วการเดินทางกลับไทยของนายทักษิณครั้งต่อไปจะเป็นคนแจ้งเองหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าขอให้รอดู เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่ทำให้ตื่นเต้น ก่อนที่ต่อมาจะโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าประเทศไทยต้องไปต่อ เพื่อไทยต้องเดินหน้าจัดรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ โจทย์ของพรรคเพื่อไทยวันนี้คือการจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ เดินหน้าประเทศไทย แก้ปัญหาของพี่น้องประชาชน การโหวตนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมา ภายใต้กฎกติกาของรัฐธรรมนูญ หกสิบ ไม่สำเร็จพรรครวมจัดตั้งรัฐบาลจึงจำเป็นต้องหาทางใหม่ โดยมอบพรรคเพื่อไทยเป็นการนำจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ เพื่อผลักดันนโยบาย แก้ไขปัญหาประเทศ รวมถึงแก้รัฐธรรมนูญ ให้กติกากลับมาเป็นระบอบประชาธิปไตย เป้าหมายใหญ่ของเราคือสิ่งนี้ค่ะ ไม่ว่าผลการเจรจาในวันนี้จะเป็นอย่างไร พรรคเพื่อไทยพร้อมเดินหน้า และใช้ทุกความสามารถของเราในการจัดตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจที่มอบให้อิงและพรรคเพื่อไทยค่ะ มันมีความหมายมากมายสำหรับเราค่ะ